3 เหรียญนี้ราคา 2,000 กว่าบาท ระวังอย่าขายผิดราคานะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับทั้ง3เหรียญนี้เนี่ยมูลค่าร่วม 2,000 กว่าบาทอย่าขายผิดราคานะครับอย่าเผลอใช้อย่าเผลอ เอาไปขายถูกๆนะครับแต่ทั้ง3เหรียญนี้มีข้อมูลอย่างไรต้องมาฟังกันนะครับ เริ่มจากเหรียญแรกครับเหรียญนี้เลยนะครับเหรียญแรกเป็นเหรียญเก่านิดนึงนะครับเป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินครับปี 2505 ครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินที่มีความพิเศษกว่าเหรียญบาทตาแผ่นดินแบบอื่นๆจะพิเศษกว่ายังไงมาดูกันนะครับ เหรียญบาทตาแผ่นดินเหรียญนี้ความพิเศษก็คือเป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินบล็อกพระเศียรตรงนะครับนั่นก็คือมีด้านพระเศียรกับด้านก้อยเนี่ยหันไปในทิศทางเดียวกันนะเพื่อนๆถ้าส่องกับกระจกจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่พระเศียรตั้งขึ้นด้านก้อยก็ตั้งขึ้นเห็นไหมครับ พระเศียรตั้งขึ้นด้านก้อยตั้งขึ้นเหมือนกันนี่เขาเรียกว่าเหรียญบาทตาแผ่นดินบล็อกพระเศียรตรงเหรียญแบบนี้นะครับสภาพสวยๆเนี่ยทางร้านรับซื้ออยู่ที่หลักพันเลยนะถ้าใครมีส่งรูปมาขายกับผมนะครับที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับก็ เข้ามาแล้วเนี่ยก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับไม่ต้องบอกว่าพี่ผมมีหนูมีฉันมีเหรียญนี้อยากเห็นนะครับก็วิธีถ่ายรูปนะครับให้ถ่ายกับกระจกแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งมานะครับเดี๋ยวผมดูเองนะครับเหรียญบาทตาแผ่นดินบล็อกพระเศียรตรงแบบนี้นะครับสวยๆเนี่ยราคาหลักพันนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้งานก็ราคาตามสภาพนะครับ ถ้าผ่านใช้เยอะก็ราคาก็หายไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่านใช้น้อยก็ราคาสูงสักหน่อยนะครับ ต่อมาอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญที่คนเข้าใจผิดค่อนข้างเยอะนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546 นะครับเหรียญนี้เนี่ยถ้าใครมีนะครับสภาพสวยๆ ผมรับซื้ออยู่ที่ประมาณ400บาทนะครับแต่ว่าถ้าผ่านการใช้ก็ขอประเมินราคาตามสภาพนะครับเหรียญ5บาทปี46เนี่ยไม่ต้องดูเสียงตรงเสียงกลับนะครับ เหรียญนี้จะเสียงตรงเสียงกลับผมรับหมดครับขอแค่เป็นเหรียญ5บาทปี46ก็พอนะครับย้ำนะครับเหรียญ5บาทปี46นะครับ2เงื่อนไข5บาทปี46นะครับมีหลายคนในเพจผมเนี่ยโอ้โหส่งเข้ามาเยอะเลยครับ10บาทปี46ถามพี่ซื้อไหมซื้อไหมคือน้องๆครับพี่ซื้อ5บาทปี46นะครับ10บาทปี46เนี่ยคือมันคนละเหรียญเลยนะครับน้องๆดูดีๆก่อนนะครับก็คือหลายคนเนี่ยพอส่งเข้ามาแล้วเนี่ยก็มา ต่อว่าผมนะว่าเอ้ยพี่ประกาศรับซื้อทำไมพี่ไม่ซื้อคือน้องส่งเหรียญ10 บาทปี46มาครับฟังอีกครั้งนะครับผมรับซื้อ5 บาทปี46นะครับ10 บาทปี46บล็อกธรรมดาผมไม่ได้รับซื้อแต่อย่างใดนะครับรับซื้อแค่5 บาทปี46เท่านั้นเองนะครับน้องๆดูดีๆนะครับ5 บาทกับ10 บาทต่างกันเยอะนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งที่ผมมาประกาศรับซื้อครับก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531ครับ10 บาท2531นะครับดูอีกทีนะครับเหรียญ10 บาทที่รับซื้อคือ10 บาท2531นะครับ คือจะมีน้องๆหลายคนเนี่ยส่งเข้ามา สับกันเยอะมากนะครับส่ง10 บาทปี46 5 บาทปี31เข้ามาซึ่งทางร้านที่รับซื้อนะครับคือ5 บาทนะครับดูดีๆนะ5 บาท ปี46นะครับส่วนอีกที่รับซื้อคือ10 บาทปี31นะครับ10 บาทปี46ปัจจุบันยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับจำนวนการผลิตมันค่อนข้างเยอะมากๆและที่สำคัญเนี่ยก็ยังสามารถพบเจอได้ตามร้านอาหารตามเงินทอนต่างๆค่อนข้างบ่อยเกินไปนะครับยังหาง่ายหาได้ด้วยตัวเองครับดังนั้นก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับส่วน5 บาทปี31ก็เหมือนกันครับ5 บาทปี31เนี่ยปัจจุบันหาง่ายนะครับก็ยังไม่ได้รับซื้อเหมือนกันนะครับที่รับซื้อก็คือ5ปี46 10ปี31นะครับ2เหรียญนี้ไม่ต้องดูเสียนตรงเสียนกลับเลยนะครับดูแค่ เหรียญกับปีพศนะครับเหรียญ5ก็ดูแค่ว่าเอ๊ะเป็น5บาทปี46หรือเปล่านะครับใครมีเหรียญ5เยอะๆเนี่ยมาค้นเลยครับว่ามี5บาทปี46ไหมส่วน10บาทเนี่ยก็ดูแค่พศครับว่าเอ๊ะเรามี10บาทปี31หรือเปล่าดูแค่2จุดพอครับไม่ต้องดูหลายจุดนะครับ10บาทปี31สวยๆผมซื้ออยู่ที่ประมาณ700บาทนะครับถ้าผ่านการใช้ก็เดี๋ยวมาประเมินราคาตามสภาพกันแต่มีน้องๆหลายคนถามว่าเอ๊ะพี่5บาทปี46กับ10บาทปี31เนี่ยถ้าพระเศียรตรงรับไหมโอ้โหอยากได้เลยครับพระเศียรตรงนี่จัดมาเลยครับ5บาท46กับ10บาท31จะเศียรตรงเศียรกลับเศียรเอียงเศียรเฉียงเฉียงกี่องศาก็รับหมดนะครับขอแค่เป็น5บาทปี46กับ10บาทปี31นะครับดูแค่ตรงจุดนี้พอนะครับคอมเมนต์ประมาณว่ามีเยอะแต่เป็นเหรียญ5บาทปีอื่นไม่เอานะครับคือเห็นมาเยอะมากเลยคอมเมนต์แต่ละวันนี่พี่ผมมีเยอะผมมีแยะนะครับพอส่งมาเป็นเหรียญ5บาทปีอื่นๆหรือเป็นเหรียญ10บาทปี46อย่างเงี้ยคือไม่เอานะครับไม่มุสากันนะครับถ้ามีเยอะขอให้เป็น5บาทปี46กับ10บาทปี31นะครับอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่ามีเยอะครับเขาเรียกว่าแค่มีเหรียญ5เยอะกับมีเหรียญ10เยอะนะครับไม่ใช่มีเหรียญที่ประกาศรับซื้อเยอะนะครับผมรับซื้อแค่5 46กับ10 31เท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญบาทตาแผ่นดินเนี่ยก็รับซื้อแค่พระเศียรตรงนะครับเศียรกลับไม่ได้ซื้อนะครับเศียรกลับโอ้โหผมมีเป็นพันเหรียญเลยนะครับมันเยอะมากๆครับผลิตเยอะครับ ดังนั้นเนี่ยดูดีๆนะครับเพื่อนๆทั้ง3เหรียญเนี้ยมูลค่าถ้าเป็นแบบที่ผมบอกนะมูลค่าสูงถึงประมาณ 2,000 กว่าบาทเลยนะครับสำหรับสภาพสวยๆนะก็อย่างเหรียญเนี้ยนะครับสภาพสวยๆก็หลักพันนะครับบล็อกพระเศียรตรงเนี่ยสวยๆก็หลักพันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเศียรกลับเนี่ยโอ้โหราคา หลักหน่วยถึงหลักสิบแค่นั้นเองนะครับส่วน5บาทปี46เนี่ยสวยๆก็ประมาณ400กว่าบาทนะครับส่วน10บาทปี31เนี่ยสวยๆก็ประมาณ700นะครับ ถ้าใครมีส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook เลยนะครับเมตตามหามงคลทางร้านเรายินดีรับซื้ออยู่แล้วขอแค่คุณมีแบบที่ผมประกาศรับซื้อไปก็พอนะครับแต่ก็จะมีบางคอมเมนต์บอกโหพี่แม่งรับซื้อแต่เหรียญหายากว่ะใช่ครับถูกต้องแล้วครับน้องถ้าใครเม้นแบบนี้ ถูกต้องเลยครับแต่ถ้าเกิด ผมรับซื้อเหรียญหาง่ายเนี่ยอันนี้มันก็แปลกแล้วนะครับเพราะว่า ร้านรับซื้อเหรียญก็อยากได้เหรียญหายากกันหมดนะครับคือถ้าร้านไหนบอกรับซื้อเหรียญหาง่ายนี่ผมว่าเข้าข่ายโกหกแล้วนะครับแต่ว่าพวกนี้มันหายากแต่มันหาได้ครับเพราะว่าพวกนี้ผมก็ได้มาจาก FC ผมนะครับไม่ใช่ว่าไปผลิตกันขึ้นมาเองมันผลิตเองไม่ได้นะครับเหรียญพวกนี้ก็ได้มาจาก FC ทั้งนั้นแหละนะครับถ้าอยู่ในบ้านเราเราก็ได้เงินนะครับถ้าอยู่ในบ้านคนอื่นคนอื่นก็ได้เงินแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับก็ ใครมีก็ส่งรูปมาขายแล้วกันนะครับที่ทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับส่งมาทาง Facebook พอไม่ต้องไปส่งทางอื่นนะครับถ่ายรูปส่งมาเลยครับไม่ต้องบอกว่าพี่ผมมีนั่นมีนู่นมีนี่นะครับคือข้อความเยอะนะครับถ้าดูรูปอันไหนผมสนใจเดี๋ยวผมตอบกลับเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเหรียญดีเหรียญหายากผมตอบกลับอยู่แล้วนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ